สวีดัสสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sritala2sis วันนี้นะคะเราจะมาทำปูทะเลนะคะของทะเล นี่เราก็อยู่ในครัวของเรานะคะ
ก็จะให้ดูปูค่ะ
นี่ปูเฮ้ยน่ากลัว
ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่มากมันยังมีชีวิตอยู่ไหมอะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ตายใช่ไหมอะ
ใช่ค่ะ อันนี้น้องใบรู้ไหมคะว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เป็นปูตัวเมียนะคะ
ตัว
สังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือจะเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ๋อมันจะมีอันนี้
อ่าใช่ ถ้าเป็นตัวผู
ถ้าปูตัวผู้มัน้จะไม่ม
อย่างนี้มันจะเป็นแหลมๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้
ี
เห็นไหมจะแหลมๆตรงนี้จะไม่แหลมอ่า
ไม่รู้ อ๋อ ตรงนี้
ปูตัวเมียก็จะมีไข่ปูตัวผู้เนื้อก็จะหวาน
อืมน่ากิน
อื มตอนนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ อ่ะ
อันนี้เป็นกุ้งนะคะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก ก็ไม่ถึงว่ามากหรอก ก็ปานกลาง
อือหือ
โหมีแต่ตัวที่น่ากินน่ากิน
ต่อไปชุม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 
อุ้ยปลาหมึก น้องหมึกน้อย
น้อยไหมคะ
ไม่น้อย ไม่น้อย ไม่น้อยนะ ไม่น้อย
น้อยไหมคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
ไม่น้อย
ไม่น้อยใช่ไหมคะ
ไม่น้อยเลย อันนี้เป็นหอยนะคะ ใช่ไหม
หอยอะไรเอ่
หอย
ย
หอยไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จัก
หอยหวาน
หอยหวาน
ใช่แล
ไม่รู้สักก้ปลาเลย
ว
ปลานิลก็ไม่รู้
หอยหวา น หวานจริงหรือเปล่านะ
หวานจริงหรือเปล่า ถ้าทำเสร็จมาลองกินกัน ตอนนี้ก็ล้าง ตอนนี้ก็ล้างหอยนะคะ นี่คือการล้างหอยให้สะอาด ถ้ามันไม่สะอาดจะกินไม่ได้ มันจะมีแบบว่าเชื้อโรคติดอยู่นะคะ ต้องล้างให้สะอาดค่ะ ว้าวปลาหมึก
อันนี้เราล้างรอก่อน
ล้างไว้จ้ะนี่คือปูของเรา ยังไม่ได้โดนล้าง
ปูล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างก่อนเพื่อนค่ะ
อ๋อล้าง อันนี้นะคะคือน้ำจิ้มมันกุ้ง
มองไม่เห็นหรอกต้องยกกล้องดูค่ะ
น้ำจิ้มมันกุ้งนะคะป้าจอยมาแกะปูให้หน่อย
เอากุ้งมาสิกุ้งทำไม
แม่แกะไม่เป็นใช่ไหม
อืมอยากกินกุ้งเอ้ยอยากกินปูไม่อยากกินกุ้ง
อ่ะ เดี๋ยว
ไม่เนาะ
ถ้าพี่ไบร์ทกิน
นายคนนี้
สดๆนะ มันจะอร่อยมาก
ว้ายหมา
จะหวานเหรอ
ใช่แต่อันนี้แบบว่าเขาน็อกน้ำแข็งไว้นะเนี่ย
อุ้ยเนื้อใหญ่มากค่ะ
ถ้า
ไหนเรียกพ่อก่อน
ถ้าพี่ไว้ถ้าโอ้ยถ้าพี่ไว้จิ้ม
โอ้ ย
จิ้มแล้วเอาเข้าปากเลยมันจะฟินกว่านะ
ไปโยน
เอาไข่
อ่า
โอ้ยเนื้อใหญ่มาก
มองออกเออเข้าปากโอ้โหมันไม่เห็นเลย ไม่เห็นหน้าด้วย
อร่อย
อร่อยเหรอคะ พี่ใบชามาลองปูไหมลูก นี่เนี่ย
เดี๋ยวซื้อน้ำจิ้มดีกว่า
โอเคนะ
เออ อืม
อืมอร่อยมากเออ
อืมงั้นเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเรายังกินขามันได้
เปลือกเปลือกอืมอันนี้เก็บไว้เหรอ
ใช่ เรายังกินขามันได้
โอเคอืมอร่อย
ขายเดียวเลย EP เนี้ย
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันแน่นอ่ะ มันจะแบบ
เนื้อมันจะหวาน
เนื้อมันหวานแล้วมันจะไม่ไม่ติดไม่ติดไหมมันจะแกะง่ายมาก
ปูนี่สด อยู่จะเอาอะไรคะ
ไปซื้อน้ำจิ้มนะ
ลองกินปู ปูปู
อ้าว
โอเค เนื้อปูยักษ์หนึ่งสองสาม
อ่ะหนูว่านี่ดี
อืมเนื้อปูยักษ์อร่อยมาก อร่อยมาก นี่อืมอร่อยมากยั่วๆจ้า
ๆปล่อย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 
อืม
ยังกับขึ้นสวรรค์ อร่อยมากทุกคน
อันนี้คือตู้ปลาพี่ไบร์ทกับใบชานะคะ สวยไหมคะทุกคน นี่ ตรงนี้จะเป็นชั้นน้ำตกนะคะ เนี่ยพี่ไบร์ทมาบอกมาบอกเพื่อนๆนี่ตรงนี้เป็นชั้นน้ำตกนะคะ
ดูบ้านใหม่สิลูก
มีต้นพลูด่างเนี่ยเขาจะจัดมาให้เลยเป็นฮวงจุ้ย
บ้านใหม่ ดูบ้านใหม่ ดูบ้านใหม่สิลูก บ้านใหม่
นี่ก็คือปลาของพี่ไบร์ทกับใบชานะคะเรียกว่าปลาอะไรคะเนี่ย
นี่บ้านใหม่ ปลาทองค่ะ
ปลาทอง อ่าใบชาถือดีๆนะคะเดี๋ยวหล่นแตก
นี่อันนั้นเป็นปลาอะไร
จับ
มีปลาสามปลา ให้น้องดูบ้านก่อนน้องจะได้ชินเห็นบ้านไหมเห็นบ้านไหมอึ๊บ
นี่ของใบชานะคะ ต้องถือสองมือค่ะ ต้องวางอีกถุงก่อนค่ะ วางวาง
นี้
อ่า ให้ป๊าป๊าช่วยนะคะ อ่าป๊าจะยก ยกฝาตู้ออกก่อน
เอาวางลงไปเลยลูกให้อุณหภูมิมัน
อ่าไม่เปิดถุงก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เอาวางลงไปให้อุณหภูมิในถุงกับอุณหภูมิในน้ำเท่ากันก่อน ทิ้งไว้สักสิบห้านาที
อ๋อ อ๋อ ปรับอุณหภูมิให้น้องปลาก่อน อ่า วางถุงปลาลงไปก่อนนะคะ อ่าใบชาวางเลยค่ะ อันนี้เป็นการปรับอุณหภูมิให้น้องปลาอยู่นะคะ อ่า ตอนนี้อย่าเพิ่งไปเล่นน้องปลานะคะ ให้เขาอยู่ในน้ำก่อนปรับอุณหภูมิให้เขาสักสิบนาทีนะคะ
อ่าปิดก่อน
บ้าฉันไม่มีฉันไม่มีออกซิเจน
ดูเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ
ออกซิเจนมันน้อยเหลือเกิน ใช่ใช่ใช่บ้า
เด็กๆ
บ้า
เด็กๆถูกใจสิ่งนี้
บ้า ฝึกไม่ได้หรอกน้องไปเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังปล่อยปลานะคะ เมื่อกี้เราปรับอุณหภูมิปลาค่ะ
เรากำลังจะเปิดเปิดน้องปลา
อุณหภูมิน้ำค่ะ
เปิดถุงน้องปลาเพื่อที่จะเอาน้องปลาลง
ใช่ เมื่อกี้ปรับอุณหภูมิน้องปลานะคะ
อ่าใบชาไป
อ่า นี่นะคะ
ปล่อย
อืมใบชาอ่ะ
ตัวนี้ ใบชาตั้งชื่อไหมคะ
ตัวนี้ชื่อโกโก้ค่ะ
อ่ะให้ใบชาปล่อย
โอ้ยน้องโกโก้
อืม
ตัวที่หนึ่งน้องโกโก้โอ้
โกโก้ลงไปแล
โกโก้รอเลยไหนข้อดูฝั่งนี้หน่อยน้องโกโก้ไหนอะ
ว น้องโกโก้ นี่น้องโกโก้
โอ้ยนี่ไงคะทุกคนสวยมาก
ตัวที่สองก็โกโก้
โกโก้
ไหนขอดูหน่อยเออ
อันนี้ชื่อน้องเจนซูตัวสี
อ่าพี่ใบมาปล่อย
อ่าพี่ไบร์ทมานี่ค่ะ
ตาพี่ใบแล้วตัวสองตัวเลยอะโกโก้กับ
นะนะ
ไอ
ถุงนี้มีกี่ตัวคะพี่ไบร์ท
ได้ ตรงนี้ไม่รู้ค่ะยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้นับ
มีสี่ตัว
มีสี่ตัว
อ๋อมีสี่ตัวนะคะ
ไบร์ทค่อยๆเทออกนะคะ
ช้า อืม
อะพี่ไบร์ทไปยืนมุมโน้นแม่จะ
อืม
แม่จะดู
ใบชาไม่ต้องใบชาไม่ต้องจับตาพี่ไบ
ใบชาไป มาพี่ใบจับเดี๋ยวอันนี้ใบชาจับ
อ่าป๊าป๊า
เท
ใบชาดูใบชาดู
ช่วยป๊าป๊าช่วยพี่ไบร์ท
โอเค
เท
มือป๊าบังทางนี้
เลยเท เลย
โอเคตาโล่งเลย
สวยมาก
พี่ออกไปออกไป
เหลืออีกหนึ่งถุงนะคะ
ออกจับพร้อมกัน
เอาพี่ใบจับอ่าจับหนึ่งสองโอเคลงไปหมดแล้ว
อ่า ทั้งหมดมีกี่ตัวคะ
ทั้งหมดมีหนึ่งสองสามสี่
ใบชาอย่าเอามือไปจุ่ม
ห้าหก มีหกตัวค่ะ
มีหกตัว
อ๋อมีแปดตัวแปดตัว พ่อหนูนับดูแล้วสี่ถุงใหญ่มีสี่ตัวแล้วอีกถุงเล็กมีสองกับสองสองบวกสองได้สี่แล้ว และสี่มาบวกสี่ก็ได้แปดก็เลย
Yes โอเค อ๋อ
รวมกันเป็นแปดตัว
อ่าอ่านี่ดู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 ตรงนี้โอ้มันกระจุกกันอยู่ตรงนี้สวยมากเลย
ก็จุกอยู่ตรงนี้อะ
โอ้
แสดงว่าเมื่อกี้หนูเห็นเงาน้องปลาแน่เลย หนูก็เลยทายผิด
อะปล่อยให้น้องปลาว่ายน้ำเล่นก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอพรก่อน
ปรบมือ
อ่า
ขอขวัญอวยพรก่อน
อ่าให้ให้ป้าจอยอวยพรขอพร
ขอพรก่อนขอพรก่อน
ขอพ
ก่อนให้ป้าจอยกับน้องอลินขอพรก่อน
อืมถ้าถูกหวยงวดที่สี่
อ่าให้พรพระใจนะอ่ะฮะ
ขอให้ป้าจอยสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ป้าจอยถูกหวยบ่อยๆ
โอเคขอบคุณค่ะเอาช่วยกันเป่าช่วยกันเป่า
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อย่างเดียว
อ้าว
Happy birthday
Day to you
เย้ ขอบคุณค่ะ
เปิดไฟให้หน่อยค่ะ เปิดไฟให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ เย
เฮ้
้ ใหญ่เนาะแมคโครที่นี่
ไปบ้านแมคโครแห่งอะไร
แมคโครบ้านเรา น้ำทิพย์นะคะ
ขอส้มหน่อย มีส้มไหมอะอยากได้ส้ม
อ้าว อ้าว
วิภาวดีนะ
กินด้วยกินด้วย
อ้ำด้วยอ้ำด้วยอะไรอ้ำด้วยลูก
ใบชาไปดึงผมตัวเองทำไมลูก
เดี๋ยวอ่ะอืม
อ้ำด้วยอ้ำโชว์อ้ำโชว์อ้ำเอา
อ่า
อืมโดน
อื ม
โดนกระโปรงอีก
อร่อยไหมคะ
อืม
ทุกคนคะ พี่ไบร์ทลืมค่ะ ตอนวันกินเค้กอะค่ะ เรากินเค้กเพลินเกินไปมันก็เลยลืมปิดคลิปค่ะ เดี๋ยวพี่ไบร์ทขอตัวปิดคลิปนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Sritala2sis ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องใบชาด้วยนะคะ